ครับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจบุญ ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้นะครับก็ถือโอกาสนำเรียนให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเกี่ยวกับ งานบุญงานกุศลนะครับด้วย ทางวัดกุดขมิ้นของเรานะครับได้มีกำหนดการ พิธีวางศิลาฤกษ์สร้างหอระฆังนะครับโดยการนำของพระเดชพระคุณท่าน พระมหาโสพลกันตวันโนนะครับรักษาการแทนเจ้าวาดวัดกุดขมิ้นคณะกรรมการวัดผู้นำท้องที่ท้องถิ่น ในเขตพื้นที่ตำบลหนองตะไก้และสูงเนิน นะครับร่วมกันเป็นเจ้าภาพ โอกาสนี้นะครับก็เรียนเชิญนะครับสาธุชนทุกท่าน ได้มาร่วมบุญกันนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะครับพิธีทำบุญต่างๆนะครับในบริเวณลานบุญของวัดกุดขมิ้นนะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นวันที่ไฮไลท์นะครับจะมี พิธีบวงสรวงนะครับต่างๆที่บริเวณ พิธีของเรานะครับเวลา ศูนย์เก้าจุดศูนย์เก้า นาฬิกานะครับ และหลังจากนั้นก็เป็นการเปิดกองบุญให้พี่น้องได้ร่วมบุญนะครับตามกองบุญต่างๆทอดพระป่าสามัคคีนะครับ พระป่าสามัคคีนั้นก็ได้เรียนเชิญบ้างไม่ได้เรียนเชิญบ้างนะครับ ก็ขอทางเพจของ สูงเนินบ้านฉันนี้ได้เป็นแม่สื่อสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องสาธุชนคนใจบุญได้มาร่วมกัน นะครับหลังจากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาทีนะครับจะเป็นพิธี วางศิลาฤกษ์นะครับโดยมีพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณพระวิเชียรมุนีนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสี่จังหวัดกำแพงเพชร แล้วก็ท่านพลเอกอากาศเอกสมนึกสวัสดิ์ถึกนะครับที่ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษศูนย์ป้องกันภัยพิบัติแห่งชาตินะครับเป็นประธานฝ่ายฆราวาส แล้วก็มี คหบดีพ่อค้าประชาชนนะครับ เจ้าหน้าที่ บ้านเจ้าหน้าที่การเมืองต่างๆที่ได้เรียนเชิญมานะครับมาร่วมกัน และหลังจากนั้นนะครับเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ก็เป็นการ เฉลิมฉลองนะครับด้วย ศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมกัน นะครับเราจัดให้มีมหรสพสมโภชนะครับคือหมอลำ วงใหญ่คณะรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ ก็แสดงจนสอดแจ้งนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับบัตรผ่านประตูเพียงร้อยเดียวนะครับร้อยเดียวเป็นบัตรการกุศลที่พี่น้องเที่ยวแล้วไม่ลำบากใจ ไม่ลำบากกระเป๋านะครับโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ผมเองในนามของ ผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกแรงใจแรงศรัทธา นะครับที่ท่านตั้งใจมา วัดกุดขมิ้นนะครับมาวัดกุดขมิ้นแล้วไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับก็ขอ อนุโมทนาบุญขอบคุณทุกท่านทุกคนไว้ณโอกาสนี้นะครับขอบคุณครับ
ก็ขอเจริญพร ญาติโยม ที่ ได้เห็นอาตมาภาพหรือว่ารู้ข่าว ซึ่งทางวัด กุดขมิ้นเราจะมี งาน พิธีวางศิลาฤกษ์ งานจะเริ่มวันที่ยี่สิบ เมษาหรือยี่สิบเอ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ จะทำพิธีวางศิลาฤกษ์ จะสร้างหอระฆัง การที่จะสร้างหอระฆังนี้ก็ ผ่าน ผ่านการวาระการประชุมทางคณะกรรมการชาวบ้าน แล้วก็ส่งไปให้ หลวงปู่เจ้าคุณ พระวิเชียรมุนี เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสี่ที่จังหวัดกำแพงเพชร แล้วก็เอารูปไปให้ท่านเอาแบบไปให้ท่านดูท่านบอกว่าเขาสร้างกันเยอะแล้วระฆัง หอระฆังแบบนี้อ่ะ แต่ถ้าเราจะ สร้างเหมือนเขาแต่ไม่เหมือนเขา ก็เลยมาท่านบอกมาหาไปตัดข้างบนออกบนหลังคา หอระฆัง เราทำเป็นรูประฆังครอบค่อมใหญ่เลยค่อมทั้งหมดเลย จะไม่ไม่ จะไม่มีมีเอ มีมีแหละมีมีหลังคาแบบแบบหอระฆังทั่วไป ซึ่งเราก็ได้ ให้ช่าง ติดต่อช่างให้ช่างแกะแบบนี้แบบนี้ช่างก็ทำทำผิดทำถูก แต่ก็ อาจจะดีบ้างไม่ดีบ้างก็ได้แก้ไปเรื่อยปรับไปเรื่อยก็ก็ดีขึ้นเองก็ส่งให้หลวงปู่อีกทีหลวงปู่ก็ ก็โอเคถูกใจหลวงปู่ว่าดีดีดี ท่านก็บอกวิสัยทัศน์ดีที่การที่จะทำในทีทีก็ทำให้ใหญ่ๆซึ่งหอระฆังนี่ใหญ่มากนะโยม ใหญ่มากเลยสามชั้น ชั้นล่างนี้จะเป็น หอเออเป็นเป็นชั้นที่ เป็นค้องใหญ่เลยค้องใหญ่กับ กับขีดโปงโปงลางข้างล่างชั้นสองก็จะเป็นกอง กองซึ่งกองเรามีหมดเลยวัดนี้มีทุกอย่าง ระฆังชั้นสามระฆังนี้จะใหญ่มาก ระฆังนี้จะสองเมตร สูงสองเมตรยี่สิบกว้างก็ เก้าสิบ เป็นระฆังหล่อที่มีเจ้าภาพมามาจองไว้แล้ว เจ้าภาพขอจองเป็นเป็นเจ้าภาพระฆัง คน โยมรู้สึกจะเป็นทางโยมที่ที่สูงเนินนี่เอง ใกล้ๆวันนั้นโยมท่านมาทำบุญ งานบุญเทศมหาชาติรู้ข่าวว่าเราจะสร้างหอระฆังก็ขอจองขอคุยกับผู้ใหญ่บอกจองได้โยมจองเป็นเจ้าภาพระฆังเลย อาตมาก็บอกว่า การที่จะเป็นเจ้าภาพระฆังคนเดียวนี่มันแพงนะโยม หลายตังค์นะไม่ใช่เป็นหมื่นเป็นพันนะโยม มันก็คง คงหลายตังค์หลายตังค์ก็ก็ทำก็เป็นเจ้าภาพได้โยมโยมรับเป็นเจ้าภาพเลย อันนี้ก็วันนั้นก็มาอีกทีว่าจะไม่ได้เป็นเจ้าภาพ ฉะนั้น งานที่จะเริ่ม วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนี้ก็จะมี ทางวัดเราคณะกรรมการก็ประสานงานกัน กันเรียบร้อยแล้วก็จะมีนิมนต์พระ ผู้ใหญ่พระมหาเถระท่านมาอย่างหลวงปู่ท่านก็มาเป็นประธาน ประธานในพิธี อ่าแล้วก็เจ้าคณะอำเภอท่านก็จะมา มาเป็นประธานพิธีฝ่าย ฝ่ายสงฆ์ ฝ่ายฆราวาสก็มี พลอากาศเอกสมนึกสวัสดิ์ตึก ท่านก็เกษียณแต่ท่านก็มีตำแหน่งทางราชการอยู่ อยู่ที่กรุงเทพคุ้นๆเคยกันดี ก็เลยอยาก ไปเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาสร้าง กุฏิวิหารก็สร้างมาเยอะแล้ว แต่ละหอระฆังยังไม่ไม่ไม่เคยเป็นเจ้าภาพสักทีก็จะมาร่วมพิธีด้วย ทางผู้ใหญ่ก็เลยอยากจะให้เชิญมาเป็น อ่าเป็นประธานฝ่ายฆราวาส ที่ที่มีรูปติดอยู่นั้น ท่านคือพลอากาศเอก สมนึก จะทอดผ้าป่าใน หลังจากวางศิลาฤกษ์เสร็จ ก็คงจะเป็นเวลา สี่โมง สี่โมงสี่โมงครึ่งโดยประมาณเพราะพิธีเวลา กำหนดที่จะได้กำหนด เวลา ที่เป็นทางการก็เวลาสิบ สิบห้าบ่ายสามโมง ห้าสิบเก้านาที ที่ทางทางหลวงปู่ให้เลิกมา ฉะนั้นญาติโยมก็คงคงจะทราบตามนี้ แล้วก็เราประชาสัมพันธ์ตามเฟซตามไลน์ไป หลายๆกลุ่มอยู่ อาตมาภาพก็ขออำนวยอวยพรที่ ญาติโยม ใกล้ไกลก็ดีที่รู้ข่าวทราบข่าวก็ มาร่วมกัน ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดพระป่าสามัคคีร่วมกันเป็นเจ้าภาพ มาร่วมในงานวางศิลาฤกษ์จะมีพระมหาเถระ จากจังหวัด กำแพงเพชรคงจะมาหลายหลายรูปหลายหลายท่านมากพระเถระในอำเภอสูงเนินนี้ก็จะมี มีหลายท่านอยู่ที่ทางทางเราออกใบติกาไป จากนั้นก็ขออนุโมทนาบุญที่ญาติโยม ที่เราเคยได้ร่วมกันสร้างกันไว้ก็จะได้มาเจอมาเจอกันมาร่วมงานวางศิลาฤกษ์จะวางศิลาฤกษ์อย่างไรก็ก็เชิญญาติโยมมาดูก็ขออนุโมทนาบุญทุกท่านทุกคน ที่ที่ทราบข่าวรู้ใกล้ก็ดีไกลก็ดี ก็จะมาร่วมกันในวันนั้นทอดพระป่าสามัคคี วันที่ยี่สิบเอ็ด เมษายนช่วงเวลาบ่ายสามโมง ห้าสิบเก้านาทีเจริญพร